อ่ะ นะครับ ถ้าเฮามาดูก๋านเปรียบสองตั๋วนี้นะครับ ดูเปรียบสองตั๋วนี้นะครับ ถ้ามาเปรียบสองตั๋วนี้ ลองดูนะครับ หันก่อ ไทยเนี่ย ใหญ่กว่านะครับ ตั๋วใหญ่กว่า ยาวกว่านะครับ เอาบักคอมาใส่กั๋น เหมือนตี้ผมเกยแนะนำไปนะครับเนาะ เอาบักคอมาใส่กั๋น เอาบักคอมาเต้ากั๋น หันก่อ ก้นมันยาวเหลือ หันก่อครับ ไทยเนี่ยก้นมันยาวกว่า ฉะนั้นช่วงตั๋วเนี่ย ของไทยเนี่ยมันยาวกว่านะครับ แล้วก็แก้ม ดูแก้มครับ แก้มหันก่อ แก้มมันใหญ่เหลือน้อยเดียวหันก่อ แค่ใหญ่เหลือน้อยเดียวมีผลในก๋านหนีบนะ หันก่อ ไหล่ข้างบ่ตันเลยครับ แค่แก้มนะครับ ทั้งๆ ตี้ไอเนี่ย ลูกผสมเนี่ยเร็วมากนะครับ แต่ติดหนีบบ่ติด เพราะว่าไอเนี่ยแก้มมันดีหน่อย มาดูทรงหน้ากั๋น ดูทรงหน้า ปึ๊บ นี่เน่อ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู ทรงหน้า มันจะเห็นกั๋นนี่ อ่ะ ผมอธิบายดีกว่าเนาะ หน้า ไอ้ทรงหน้าเนี่ย ไอ้ตั๋วตางซ้ายเนี่ย มันเปิดกว่า หันก่อ เนี่ยมันเปิดกว่า มันเปิดกว่าตางขวา บางคนว่ากวางหน้าเปิดบ่ดี กวางหน้าเปิดบ่ดี เนี่ย ผมจำหื้อหันละว่าหน้าเปิดเนี่ยได้หนีบก่อนเวลาไหล่ข้าง สังเกตนะ เฮามากึ๊ดว่ากวางหน้าเปิดเนี่ย หนีบบ่เจ็บเนาะ ในความคิดของเฮา เฮาคิดว่าอี้ กวางหน้าเปิดเนี่ย ตอนนี้หน้าเปิดดู หน้ามันเปิด หันก่อ หน้ามันเปิด <coughs> นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูดีกว่า ชี้ให้ดูดีกว่า เนี่ยครับ หน้ามันเปิด ยังไงดี หันให้มันเห็น เนี่ย ก็ หน้ามันเปิด หน้ามันเปิด แล้วดูแก้มมันดี หันก่อ แก้มดี หง่อนดี หันก่อ เนี่ย แก้มดี หง่อนดีเนี่ย เนี่ย ก็ เนี่ย หัวมันยก หัวมันยก ก็หัวมันยกเนี่ย คือมันยกกว่า ก็ต้องได้หนีบดีกว่า เวลาไหล่กั๋นนะ นี่มันหนีบ มันยกแบบ ยกต่ำ เวลาหนีบ เวลาไหล่กั๋นนะ ไอ้หัวสูงเนี่ย มันจะหนีบก่อน นี่นะครับ ดูตั๋วนี้ นี่ก็มันจะหมอบเหลือน้อย มันจะกิ๋นกั๋นน้อยเดียวนะ ทรงหน้ามันจะกิ๋นกั๋นน้อยเดียวนะครับ ทรงหน้ากิ๋นกั๋นน้อยเดียวนะ ทรงหน้ากิ๋นกั๋นน้อยเดียวนะ ทั้งๆ ตี้ดูเหมือนกับบ่กิ๋นกั๋นนัก อันนี้ต่ำกว่าน้อยนะครับ ยกต่ำกว่าน้อยเดียว แล้วก็เสียแก้มน้อยเดียว มันก็บ่ได้หนีบเลย หันก่อ เนี่ย ทั้งๆ ตี้เร็วกว่านะ เนี่ย เวลาเปรียบกวางนะครับ เปรียบกวางหัวยกเนี่ย บ่ใจ้ว่าบ่ดีนะ บางคน โอ้ หัวยกมันหนีบบ่เจ็บ แต่หัวยกหนีบก่อน เห็นก่อ เนี่ย ผมทำคลิปหื้อเห็นเลย ว่าหัวยกหนีบก่อน <laughs> หัวยกหนีบก่อน แก้มดีกับแก้มบ่ดีก็มีผล ฉะนั้นถ้าหากว่าหัวเฮายก ถ้าแก้มเฮาดีเนี่ย ตั๋วอื่นจะบ่ได้หนีบเฮา นี่ฮะครับ นี่ครับ นี่ไง ตั๋วนี้ก็หัวมันยก แก้มมันดี เนี่ย ถูกว่าแก้มดี แก้มดี แก้มดี เป๋นจะไดก็เพราะเอี้ย มันมีผล นี่ก็ เนี่ยก็แก้มมันดี หัวมันยก ถ้าท่านเดียวมันเป๋นกวางไทยนะ มันจ้ากว่านะ ไทยมันจ้ากว่านะ แต่ว่าไอ้ตั๋วนั้นหนีบมันบ่ได้ เพราะว่าทรงหน้ามันดีกว่านะครับเนาะ แล้วก็แหมอย่างตั๋วนี้ตี้มันจนกั๋น แล้วก็ตั๋วนั้นบ่ได้หนีบตั๋วนี้ เพราะไอ้ตั๋วนี้ใหญ่กว่านะ ปัจจัยหลายอย่างนะครับ ฉะนั้นเวลาเปรียบกวางก็เฮาลองอ่านกิ๋นเป๋นเชิงเป๋นเชิงไป เนี่ยก็ เนี่ย หน้ามันเปิด เห็นก่อ เนี่ย หัวมันยกหน้ามันเปิด มันเหมือนบ่มีหยังนะ เนี่ย หัวมันยกหน้ามันเปิด แต่มันเหมือนมีหยัง แต่มันได้หนีบก่อน ครับ ลองเอาไปใจ๊ผ่อเน่อ ทฤษฎีนี่นะครับเนาะ สำหรับกวางขายเดี๋ยวก็ติดตามกั๋นไปเนาะ วันนี้เอามาลงหื้อชูหื้อดูกั๋นว่ากวางมันเป๋นจะนี้นะครับเนาะ โอเคเน่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ่มกวางเพาะนะครับ วันนี้เอาป้อพันธุ์มาจามนะครับ ป้อพันธุ์ตี้ผมใจ๊อยู่นะครับ ตั๋วนี้นะครับ เป๋นไทย 100 นะครับ นี่ครับ ไทย 100 เด้อ นี่นะ เป๋นไทย 100 เฮาต้องดึงสายไทย 100 ไว้นะครับ ต้องเอาไทย 100 ไว้ตวยนะครับเนาะ เพราะว่าวันหน้าเฮาทำลูกผสมลูกอย่างมาเนี่ย มันจะเซาะหาไทย 100 บ่ได้ เพราะไทย 100 เนี่ย เฮาทำมาเมินนะครับ นี่ไทยตี้เฮาขายกั๋นกู้เตื้อกู้เตื้อ ไทยเป๋นไทยจ๊อกเกาะของเฮาเนี่ยครับ เป๋นจ๊อกเกาะ 100 นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเฮาต้องเก็บไว้ครับ ตี้ขายก็มีนะครับ ขายก็มี เนี่ย บ่ใจ้ว่าบ่ดีนะครับ นี่ครับ ไทย ดูครับ ดูความเร็วของมัน มันจะเป๋นประมาณนี้ครับ นี่คือไทยนะครับ สเต็ปไทย มาดูเสี้ยว เป๋นเสี้ยว ครับ เสี้ยวปุ๊บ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  มันจะเวยครับ มันจะเวยกว่าไทย เห็นก่อ เวยกว่าไทยนะครับ อันนี้เสี้ยวตั๋วนี้ยังบ่เวยแต๊นะครับ แต่ก็เวยกว่าไทย แต่มันมีเวยกว่านี้แหมนะครับ จะมาหนีบหื้อดูนะครับ หนีบหื้อดูเน่อ เรื่องของทรงหน้านะครับ ทรงหน้าตั๋วนี้ดีกว่าครับ ไทยดีกว่า แล้วก็ตั๋วใหญ่เหลือตั๋วนี้หน่อยนะครับเนาะ ทรงหน้าดีกว่านะครับ ตั๋วใหญ่กว่านะครับ ดีกว่าทุกอย่างนะครับ ถ้าหากว่าเป๋นกว่างตี้แต๊ตี้เวลาจนกั๋นนะ จนกั๋นบ่ได้นะครับ ตั๋วนี้จะได้เปรียบนัก แต่นี่เฮาจะลองตั๋วนี้ดู เพราะตั๋วนี้มันเป๋นเสี้ยวนะครับ <coughs> เสี้ยวเอามาแบกนะครับ เอามาแบกไทยนะครับ นี่ก็เป๋นป้อพันธุ์เหมือนกั๋นนะครับ ป้อพันธุ์ตี้ผมผสมเนี่ยนะครับเนาะ ผสมเนี่ย อ่ะ ผมจะมาหนีบหื้อดูครับ สองตั๋วนี้เป๋นป้อพันธุ์นะครับ อ่ะ มาดูคางก่อนเนาะ ดูคางก่อนเน่อ ปึ๊บ เฮาดูคางนะครับ เฮาปล่อยกว่างก็ต้องปล่อยหื้อมันหนีบคางไหล่กั๋นนะครับ ดูนะครับ โอ้ ครับ แล้วไทยมันแฮงนะครับ ไทยตั๋วนี้แฮงนะครับ อ่ะ มาดูกั๋น ตั๋วนี้ไทยนะครับ ตั๋วนี้เสี้ยว นะครับ เสี้ยวนี่เลาะ คามเลาะข้าวปุ้นนะครับ คามลัดนะครับ คามลัดข้าวปุ้น นะครับ นี่คามตี้นึ่งเนาะ ดูเป๋นคาม คามไปดูว่ามันจะได้กั๋น ไทยกระทอดนะครับ จ้ามกั๋น เอ้า ไทยดันแล้วครับ โอ้โห นะครับ ดันตับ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 นะครับ แฮงเหมือนกั๋นนะครับ ดู ดีนะครับ กว่างดีทั้งสอง เป๋นป้อพันธุ์ของผมนะครับ ตี้ผมใจ๊อยู่ เอามาหนีบหื้อดูนะครับ จะได้มั่นใจ๋ในสายของเฮานะครับ ป้อพันธุ์เป๋นใดนะครับ ปี๋หน้าจะเล่นกว่างอย่างใด มาดูนะครับ ก็เอามาจากตี้ขายเลยครับ <laughs> บ่ได้พิเศษหยังเลยครับ เป๋นเหล้าตี้ขายมานั่นนะครับ สามารถซื้อไปเล่นได้นะครับ นี่ก็เอามาหนีบหื้อดู นี่ทรงหน้ามันดีแค่นั้นเองนะครับ แต่ตี้ขายก็บ่ใจ้ว่าบ่ดีนะครับ ดีเหมือนกั๋นหมดนะครับ โอ้ ดูไทยมันแฮงแล้ว โอ้ โอ้ ครับ มันตั๋วใหญ่นะครับ แล้วมันแฮง โอ้ โอ้ ดูครับ อึก โอ้ โอ้ ตั๋วใหญ่กว่านะครับ แล้วก็แฮงตวยนะครับ ดูอินโดเนี่ยมันจะไหวก่อนะครับเนาะ อินโดจะรอดก่อนะ เสี้ยวนะครับ ใจ้อินโด สุมาเต๊อะ โอ้ เสี้ยว มันจ๋ำใจ้เสี้ยวร้อยนะครับ มันเป๋นลูกของลูกเสี้ยวเหมือนกั๋นนะครับ เพราะว่าเฮามาผ่ากับไทยเหมือนกั๋น เอาไทยร้อยนี่เนี่ย มาผ่ากับเสี้ยวนะครับ จะเป๋นตั๋วนี้ แน่ เนี่ยครับ เนาะ เนาะ ขนาดตั๋วน้อยนะ เอาออกก่อนเนาะ มาหันอย่างนี้นะ ถ้าเอาออกจากคามนี่ มันจะเริ่มตื่นแล้วเนอะ มันจะเริ่มพลิ้ว จะเริ่มตื่น จะเริ่มเร็วกั๋นละ นะครับ ยกตางไทยออกก่อน เพราะว่าไทยมันตั๋วใหญ่นะครับเนาะ ถ้ายกเสี้ยวนี่อาจเสียเปรียบนะครับ ปั๊บนี่มีโอกาสสดได้ ออกก่อน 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 แล้วก็บ่ค่อยปล่อยนะครับ บ่ค่อยปล่อยเนอะ ติดดีขนาดนั้น ดู เสี้ยวก็บ่ปล่อย ไทยก็บ่ปล่อยนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยกขึ้นละ กำเขาก่อน ปล่อยก่อน อ่ะ ปล่อยก่อนลูก ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน บ่ค่อยปล่อยนะครับ เนาะ เนาะ บ่ค่อยปล่อยนะครับ หนีบบ่ค่อยปล่อยนะครับ หนีบบ่ค่อยปล่อย เดี๋ยวก่อนนะครับ มันอู้ยากขนาด ถ้ากวางประเภทนี้นะครับ หนีบมันบ่ปล่อยนะ อู้ยากขนาด เดี๋ยวก่อน ค่อยๆ เคลียร์นะครับ ไถก็บ่ค่อยปล่อยนะครับ เสี้ยวก็บ่ค่อยปล่อย เอาละ เอาละ เอาขาออกก่อน เอาละ เอา มาครับ มาลุยกันต่อ นะครับ เอาละเนอะ ดูไถครับ ไถก็เร็วนะ หันก่อ หันก่อ ไถว่ามันเจิมมาเร็ว ไถก็เร็วนะครับ ดู ดูไถ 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 ดู ดู ดูนะครับ นี่ไถนะ ไถ นี่ไถนะครับ ไถ 100 นะ ดูครับ เมื่อมันตื่นมันก็เร็วเหมือนกันนะครับ ดู ดูเสี้ยว ดูเสี้ยว เสี้ยว เอาสเต็ปขาเสี้ยว เสี้ยวมันจะเร็วเหลือหน่อย เสี้ยวมันจะโยนตั๋วนะครับ มันจะโยนตั๋ว โอ้ย กว่า คอร์เนอร์ ดูข้าง ดูข้าง บ่ได้เห็นข้างกันเลย ไปดูข้าง โอ้ย ไถหนีบก่อน เพราะไถทรงหน้ามันดีนะครับ เอาใหม่นะครับเนาะ ทรงหน้าดีมันก็มีผลเนอะ เอาใหม่ดูครับ หมุน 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 โอ้ นะครับ นะครับ หมุน ดูไถครับ ไถกุยนะครับ เนาะ ดูข้างเนาะ ดูข้าง ดูข้าง ไป อันนี้ข้องดูข้าง ดูข้าง ดูข้างนะครับ ดูข้าง ดูสเต็ปข้าง อันนี้เร็วกว่านะครับ เสี้ยวเร็วกว่า แต่ไถทรงหน้าดีกว่า เอ้า ดูเสี้ยวมันฉลาดครับ มันเหมือนหนีบ มันจักออก ขามแหม ข้ามที่สองนะครับ ข้ามที่สอง ดูครับ แฮงจะสู้ไถบ่ได้ เพราะไถตั๋วใหญ่กว่า อันนี้ต้องยอมรับนะครับ เวลาขาม ดอก แล้วก็ตั๋วใหญ่กว่าก็ต้องแฮงกว่า <laughs> เป๋นธรรมดาอยู่ละ แต่ว่าทำหื้อฮู้ว่าเสี้ยวเนี่ย ไอ้ลูกของลูกเสี้ยวเนี่ย เหนียวนะครับ เหนียว เลี้ยงหื้อถึงนะครับ เลี้ยงหื้อถึงคือว่า หื้ออายุมันได้นะครับเนาะ อย่างน้อยก็ประมาณสัก 2 ติ๊ดขึ้นไปนะครับเนาะ แล้วก็เช็คความพร้อมของมันว่าวันนี้มันพร้อมหรือบ่พร้อมนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเช็คกวางว่ามันพร้อมหรือบ่พร้อมหื้อนะครับ ช่องของเฮานะครับ คนตี้ซื้อกวางของผมไปจะได้เล่นแบบสบายใจ๋เนาะ ว่า เออ กวางก็ดี เวลาเอาไปจำอย่างบ่ค่อยอด อย่างอันนี้ แสดงว่าคุณยังเช็คกวางบ่จ่างเตื้อ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ เดี๋ยวผมมาสอน มีโอกาสจะลงคลิปสอนนะ สมาชิกของเฮาเลยเนาะ แน่ ครับ แน่นะครับ เนาะ เนาะ นะครับ มันเมินนะครับ บ่ฮู้หยัง เอาออกดีกว่า เนาะ <laughs> บ่ฮู้หยัง ใค่หันข้างเนาะ ใค่หันว่าไหล่ข้างเนี่ยใค่เลี้ยวเหลือกั๋นเนาะ เพราะขามันก็อยู่เอี้ย มันบ่ก้านกั๋น มันแป้มก้านกั๋น เนาะ มันมีใผยอมใผนะครับเนาะ อ่ะ เอาออกก่อน มาดูข้างดีกว่า อยากเห็นข้างเนาะ อยากเห็นลีลาข้างมากกว่านะครับ อยากเห็นลีลาข้างมากกว่า ผมสอนเคล็ดลับแหมอย่างนึ่งนะครับ เวลากวางมันหนีบแบบนี้นะ หื้อเคลียร์ขาเนอะ เคลียร์ขาเนี่ยกวางมันจะคาย ถ้าเคลียร์ต๊อง เคลียร์ก้น เคลียร์อย่างเนี้ย กวางมันบ่ค่อยคาย เวลากวางเฮาไปจนในบ่อนเนี่ย ถ้ากวางเฮาหนีบเปิ้นเนี่ย เฮาจิต๊องนี่ จิต๊องจิอย่างเนี้ย มันก็คาย แต่มันจ๊า จิก้นจิต๊องนะ แต่ถ้าว่ากวางเฮาโดนหนีบ เฮาไปจิขา จิขาตรงนี้ จิขาตรงนี้นะ มันจะคายเร็ว <laughs> นะครับ ขี้โกงไปหน่อย <laughs> เนาะ อ่ะ ดูครับ โอ้ ดูสเต็ปขาครับ ดูไทยมันจะจ๊าหน้อยนะครับ แต่เร็วนะครับ เนาะ เร็ว ไทยก็เร็วนะ เนี่ย ไทยก็เร็วนะ มันจะจ๊านะครับ แต่ถ้าดูสเต็ปขาแต๊ๆ เนี่ย มันจะจ๊าเหลือเสี้ยวไปหั้นหน้อย ครับเนาะ แล้วก็สเต็ปขานี่ แล้วก็มันจะต่างกั๋นหน้อย อ่ะ ดูข้าง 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 อยากเห็นข้าง อยากเห็นข้าง มา มา เดินมา เดินมา เอ้า ดูข้าง ดูข้าง อยากเห็นข้าง เอาเนี่ย ไล่ข้างกั๋น เอา ไล่ข้างกั๋น เนี่ย ถ้าเสี้ยวมันจะโดนหนีบนะครับ เนี่ย มันจะโดนหนีบ มันจะจักออกแล้วสวนคามนะครับ โดนหนีบละ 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 เอาละ เอาละ ต้องออกหื้อได้ ออกหื้อได้ เสี้ยวออกหื้อได้ โอ้ย อันนี้หนีบเจ็บนะ ตั๋วใหญ่ตั๋วแล้วหนีบเจ็บตั๋ว เสี้ยวต้องออกหื้อได้ ถ้าเสี้ยวออกบ่ได้ต๋าย ต๋ายกำเขาเน่อ ต๋ายกำเขาเน่อ เสี้ยวออกหื้อได้ ต๋ายกำเขานะ ต๋ายกำเขานะ มันบ่ป่อยนะ อันนี้บ่ป่อยเน่อ เสี้ยวต้องออกหื้อได้ เสี้ยวต้องออกหื้อได้ ดู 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 เสี้ยวรอดก่อ ครับ เสี้ยวรอดก่อ โอ้ สุดก้อน เป๋นสุดก้อนนะ ต๋ายนะครับ อันนี้บ่ป่อยนะ ไทยบ่ป่อยนะ ไทยบ่ป่อยนะ จิก่อนบ่ จิขาก่อนบ่ มันต๋ายนะ ต๋ายแต๊นะ ต๋ายแต๊ๆ เน่อ เอาก่อน เอาก่อน ซ้ำตั๋วใหญ่นะครับ เสี้ยวน้อยนะ เสี้ยวน้อยนะ อ้าว จิขาหลุด หลุดละ ก็เนี่ย จิขามันจะหลุดนะครับ โดนแหมอ่ะ ทรงหน้านะครับ ทรงหน้า มันกั้นทรงหน้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเน่อ จิขานี่ จิขามันจะคายนะครับ จิขาจะคาย จิขาจะคายนะครับ แน่ หันก่อ จิขาจะคาย หันก่อ จิขาจะคาย เสี้ยวบ่ก้านนะครับ เสี้ยวบ่ก้านนะครับ โอ้ โอ้ สู้บ่ได้ครับ นี่ต้องยอมฮับเลยว่าสู้บ่ได้ มันใหญ่เหลือ ทรงหน้ามันดีเหลือ ล้ำไป เนาะ ในห้องเสียทรงหน้า เสียทรงหน้า แต่เฮาว่าผ่อบ่ ว่ามันเสียอย่างใดบ่ อ่ะ แล้วมันเสีย วันนี้ก็มาเป๋นนี่ ลวดถือว่าสอนตวยเนาะ สอนตวยว่าเป๋นใด อ่ะ ดูครับ เนี่ย สำคัญคือทรงหน้าเนี่ย ทรงหน้ามันสู้กั๋นบ่ได้เนี่ย นี่เนอะ เดี๋ยวผมเอาออกก่อนเนาะ อ่ะ นะครับ ถ้าเรามาดูก๋านเปรียบสองตั๋วนี้นะครับ ดูเปรียบสองตั๋วนี้นะครับ ถ้ามาเปรียบสองตั๋วนี้ ลองดูนะครับ หันก่อ ไทยเนี่ย ใหญ่กว่านะครับ ตั๋วใหญ่กว่า ยาวกว่านะครับ เอาบักคอมาใส่กั๋น เหมือนตี้ผมเกยแนะนำไปนะครับเนาะ เอาบักคอมาใส่กั๋น เอาบักคอมาเต้ากั๋น หันก่อ ก้นมันยาวเหลือ หันก่อครับ ไทยเนี่ยก้นมันยาวกว่า ฉะนั้นช่วงตั๋วเนี่ย ของไทยเนี่ยมันยาวกว่านะครับ แล้วก็แก้ม ดูแก้มครับ แก้มหันก่อ แก้มมันใหญ่เหลือน้อยเดียวหันก่อ แค่ใหญ่เหลือน้อยเดียวมีผลในก๋านหนีบนะ หันก่อ ไหล่ข้างบ่ตันเลยครับ แค่แก้มนะครับ ทั้งๆ ตี้ไอเนี่ย ลูกผสมเนี่ยเร็วมากนะครับ แต่ติดหนีบบ่ติด เพราะว่าไอเนี่ยแก้มมันดีหน่อย มาดูทรงหน้ากั๋น ดูทรงหน้า ปึ๊บ นี่เนอะ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู ทรงหน้า มันจะเห็นก่อนี่ ดู อ่ะ ผมอธิบายดีกว่าเนาะ หน้า ไอ้ทรงหน้าเนี่ย ไอ้ตั๋วตางซ้ายเนี่ย มันเปิดกว่า หันก่อ เนี่ยมันเปิดกว่า มันเปิดกว่าตางขวา บางคนว่ากวางหน้าเปิดบ่ดี กวางหน้าเปิดบ่ดี เนี่ย ผมจามหื้อหันละว่าหน้าเปิดเนี่ยได้หนีบก่อนเวลาไหล่ข้าง สังเกตว่าเฮามากึ๊ดว่ากวางหน้าเปิดเนี่ย หนีบบ่เจ็บเนาะ ในความคิดของเฮา เฮาคิดว่าอี้ กวางหน้าเปิดเนี่ย ตอนนี้หน้าเปิดดู หน้ามันเปิด หันก่อ หน้ามันเปิด นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมจี้ให้ดูดีกว่า จี้ให้ดูดีกว่า เนี่ยครับ หน้ามันเปิด ยังไงดี หันให้มันเห็น เนี่ย ก็ หน้ามันเปิด หน้ามันเปิด แล้วดูแก้มมันดี หันก่อ แก้มดี หง่อนดี หันก่อ เนี่ย แก้มดี หง่อนดีนะ เนี่ย ก็ เนี่ย หัวมันยก หัวมันยก ก็หัวมันยกเนี่ย คือมันยกกว่า ก็ต้องได้หนีบดีกว่า เวลาไหล่กั๋นนะ นี่มันหนีบ มันยกแบบ ยกต่ำ เวลาหนีบ เวลาไหล่กั๋นนะ ไอ้หัวสูงเนี่ย มันจะหนีบก่อน นี่นะครับ ดูตั๋วนี้ นี่ก็มันจะหมอบเหลือน้อย มันจะกิ๋นกั๋นน้อยเดียวนะ ทรงหน้ามันจะกิ๋นกั๋นน้อยเดียวนะครับ ทรงหน้ากิ๋นกั๋นน้อยเดียวนะ ทรงหน้ากิ๋นกั๋นน้อยเดียวนะ ทั้งๆ ตี้ดูเหมือนกับบ่กิ๋นกั๋นนัก อันนี้ต่ำกว่าน้อยนะครับ ยกต่ำกว่าน้อยเดียว แล้วก็เสียแก้มน้อยเดียว มันก็บ่ได้หนีบเลย หันก่อ เนี่ย ทั้งๆ ตี้เร็วกว่านะ เนี่ย เวลาเปรียบกว่างนะครับ เปรียบกว่างหัวยกเนี่ย บ่ใจ้ว่าบ่ดีนะ บางคน โอ้ หัวยกมันหนีบบ่เจ็บ แต่หัวยกหนีบก่อน หันก่อ เนี่ย ผมทำคลิปหื้อเห็นเลย ว่าหัวยกหนีบก่อน <laughs> หัวยกหนีบก่อน แก้มดีกับแก้มบ่ดีก็มีผล ฉะนั้นถ้าหากว่าหัวเฮายก ถ้าแก้มเฮาดีเนี่ย ตั๋วอื่นจะบ่ได้หนีบเฮา นี่ฮะก็ นี่ครับ นี่ไง ตั๋วเนี้ยก็หัวมันยก แก้มมันดี เนี่ย ถูกว่าแก้มดี แก้มดี แก้มดี เป๋นจะไดก็เพราะเอี้ย มันมีผล นี่ก็ เนี่ยก็แก้มมันดี หัวมันยก ถ้าเดิมมันเป๋นกว่างไทยนะ มันจ๊ากว่านะ ไทยมันจ๊ากว่านะ แต่ว่าไอ้ตั๋วนั้นหนีบมันบ่ได้ เพราะว่าทรงหน้ามันดีกว่านะครับเนาะ แล้วก็แหมอย่างตั๋วนี้ตี้มันจนกั๋น แล้วก็ตั๋วนั้นบ่ได้หนีบตั๋วนี้ เพราะไอ้ตั๋วนี้ใหญ่กว่านะ ปัจจัยหลายอย่างนะครับ ฉะนั้นเวลาเปรียบกว่างก็เฮาลองอ่านกิ๋นเป๋นเชิงเป๋นเชิงไป เนี่ยก็ เนี่ย หน้ามันเปิด เห็นก่อ เนี่ย หัวมันยกหน้ามันเปิด มันเหมือนบ่มีหยังนะ เนี่ย หัวมันยกหน้ามันเปิด แต่มันเหมือนมีหยัง แต่มันได้หนีบก่อน ครับ ลองเอาไปใจ๊ผ่อเน่อ ทฤษฎีนี่นะครับเนาะ สำหรับกว่างขายเดี๋ยวก็ติดตามกั๋นไปเนาะ วันนี้เอามาลงหื้อชู หื้อดูกั๋นว่ากว่างมันเป๋นจานี้นะครับเนาะ โอเคเน่อ สวัสดีครับ